รายการ SMEONE Service วันนี้เราอยู่กันที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย หรือ Thailand Science Park ศูนย์กลางแห่งองค์ความรู้และนวัตกรรม ที่จะช่วยเปลี่ยนงานวิจัย ให้เป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนสำคัญ เพื่อการพัฒนาธุรกิจ SME ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง ปทุมธานี อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย เป็นนิคมวิจัยครบวงจรแห่งแรกของประเทศ อยู่ภายใต้การบริหารงานของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ ด้วยการส่งเสริมการวิจัยพัฒนา ตลอดจนบ่มเพาะผู้ประกอบการ และเทคโนโลยีใหม่ๆ สู่ระบบเศรษฐกิจ อีกทั้งยังเป็นตัวกลางเชื่อมโยงภาคธุรกิจ อุตสาหกรรม ภาครัฐ และสถาบันการศึกษา เพื่อให้เกิดการนำผลงานวิจัยไปสู่เชิงพาณิชย์ได้อย่างรวดเร็วนอกเหนือจากการให้บริการพื้นที่สำหรับจัดตั้งห้องปฏิบัติการวิจัยคุณภาพสูง โดยได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ แล้ว ที่นี่ยังมีการให้บริการตั้งแต่ธุรกิจขนาดใหญ่ลงมาจนถึง SME โอ ท็อป และวิสาหกิจชุมชนในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง บริการด้านเทคนิคและเทคโนโลยี เช่น การร่วมวิจัยและรับจ้างวิจัย การให้คำปรึกษาเทคโนโลยี การวิเคราะห์และทดสอบ บริการข้อมูลเทคโนโลยี และการเสาะหาเทคโนโลยี สอง บริการทางการเงิน ภาษี ไม่ว่าจะเป็นเงินสนับสนุนการวิจัยภาคเอกชน เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ การร่วมลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยี การรับรองการวิจัยเพื่อยกเว้นภาษี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม บริการด้านทรัพยากรบุคคล มีการฝึกอบรมและสัมมนาด้านเทคนิคและธุรกิจ รวมถึงฐานข้อมูลผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆ สี่ บริการด้านธุรกิจ ทั้งบ่มเพาะธุรกิจเทคโนโลยี การจัดการทรัพย์สินทางปัญญา การอนุญาตให้ใช้สิทธิในเทคโนโลยี การนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ และการจับคู่ธุรกิจ บริการต่างๆนี้เพียงแค่ผู้ประกอบการมีโจทย์หรือประเด็นปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ กระบวนการผลิต รวมถึงการใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มศักยภาพธุรกิจ ก็สามารถเข้ามาติดต่อขอรับบริการได้ที่ อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยแห่งนี้ และที่นี่ก็จะทำหน้าที่พิจารณาและส่งต่อไปที่ศูนย์วิจัยต่างๆในสังกัดจำนวน สี่ ศูนย์ ตามความต้องการของผู้ประกอบการ เริ่มกันที่ ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ ไบโอเทค ที่นี่มุ่งสนับสนุนและผลักดันให้นำองค์ความรู้ต่างๆ ทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ไปประยุกต์ใช้ทั้งในระดับเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม เช่น การปรับปรุงพันธุ์ การตรวจวินิจฉัยโรคในพืชและสัตว์ การพัฒนาด้านนวัตกรรมอาหาร โดยมีการพัฒนาธุรกิจเทคโนโลยีชีวภาพที่หลากหลายและยืดหยุ่น เพื่อรองรับกับความต้องการของภาคเอกชนในรูปแบบต่างๆ เช่น บริการเครื่องมือวิทยาศาสตร์และบริการด้านเทคนิค บริการร่วมวิจัยและรับจ้างวิจัย เป็นต้น ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ เอ็ม เทค มุ่งเน้นการพัฒนาความสามารถทางด้านเทคโนโลยีวัสดุ ครอบคลุมตั้งแต่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยนวัตกรรม เช่น การพัฒนาอาหารเฉพาะกลุ่ม วัสดุ และอุปกรณ์เพื่อการเกษตรสมัยใหม่ ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนากระบวนการผลิต เช่น การปรับปรุงคุณภาพน้ำยางพารา การให้คำปรึกษาและแก้ปัญหาเชิงเทคนิคให้กับอุตสาหกรรม ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ เน็กเทค มุ่งพัฒนาและผลักดันให้เกิดระบบนิเวศของการใช้งานเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และสารสนเทศขั้นสูง ผ่านโครงสร้างพื้นฐานระดับชาติ และเครือข่ายพันธมิตรภาคการศึกษาและภาคธุรกิจ อุตสาหกรรม เพื่อรองรับประเทศไทย สี่จุดศูนย์ สุดท้ายคือ ศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ นาโนเทค มุ่งดำเนินงานวิจัย พัฒนา ออกแบบ และประยุกต์นาโนเทคโนโลยี เพื่อให้เกิดความเป็นเลิศและสามารถถ่ายทอดสู่การใช้ประโยชน์ให้กับภาคการผลิต อันจะนำไปสู่การยกระดับผลิตภัณฑ์ ที่เป็นฐานสำคัญของประเทศไทย ส่งผลต่อการเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่งการให้บริการของอุทยานวิทยาศาสตร์และสี่ศูนย์วิจัยแห่งชาติ พร้อมจะเป็นกลไกและเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มศักยภาพธุรกิจ หรือต่อยอดให้เกิดสินค้าและบริการใหม่ให้กับผู้ประกอบการไทย แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะเปิดโอกาสให้ธุรกิจก้าวสู่ยุค สี่จุดศูนย์ ด้วยการใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมเข้ามาช่วย สำหรับผู้สนใจเข้ารับบริการ สามารถติดตามรายละเอียดและสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์สอง ห้าหกสี่ เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไซเอนซ์พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช SMEONE ทุกเรื่องครบ จบในที่เดียว